บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
พูดตรงๆได้คุยกับท่านอธิบดี กรมการข้าว ได้คุยกับ ท่านนายกสมาคมชาวนานะครับก็ทราบมาว่าตอนนี้เนี่ยก็มีความจำเป็นเร่งด่วนที่จะต้องเรียกประชุมก่อนที่จะประชุมเนี่ยผมก็จะต้อง คุยกับทุกภาคส่วนแล้วก็เจเนเรตข้อมูลเพื่อที่จะรู้แนวทางว่ารัฐบาลนะครับจะแนวทางอย่างไรนะครับก็ยืนยันเต็มที่ว่าจะทำเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะพี่น้องชาวนาเนี่ยได้รับผลประโยชน์ที่ดีที่สุดแต่อาจจะมีความเนื้อน้อยอก น้อยใจบ้างที่งบประมาณประจำปีของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ปีนี้ปี69เนี่ย 133,000 กว่าล้านเนี่ยคืออาจจะยังรู้สึกว่าถ้าเรามาหารต่อหัวพี่น้องเกษตรกรแล้วเนี่ย อาจจะได้น้อยไปสักนิดนึงนะครับก็ฝากไปถึงสำนักงบประมาณแล้วกันครับฝากไปถึงรัฐบาลว่าเราเป็นประเทศ เกษตรกรรมนะครับเราก็ จะสามารถทำงานเพื่อรับใช้พี่น้องเกษตรกรได้มากขึ้นถ้าท่านเจียดงบประมาณมาให้เรามากขึ้นนะครับ
อย่างพรุ่งนี้ผมก็จะไปดูเรื่องสินค้าที่มันตกเกษตรที่มันราคามันต่ำนิดนึงแล้วไปแก้ปัญหา
ต้องบอกว่าล่วงเลยมาหลายเดือนแล้วนะคะพี่น้องเกษตรกรชาวนายังคงรอคอยการช่วยเหลือจากทางภาครัฐไร่ละ 1,000 บาทล่าสุดค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คนใหม่นะคะก็เข้ารับตำแหน่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วในส่วนของทางชาวนาก็ยังคงต้องรอคอยการช่วยเหลือจากทางภาครัฐในส่วนของนายกสมาคมชาวนาและก็เกษตรกรไทยค่ะคุณปราโมทเจริญศิลป์นะคะยืนยันค่ะในส่วนของการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนา วอนให้คุณอรรถกรนะคะคุณผู้ชมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คนใหม่ค่ะเร่งเปิดโครงการแจกเงินไร่ละ 1,000 บาทเพราะว่าพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปัง 8.5 แสนครัวเรือนตอนนี้ลงทะเบียนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและรอคอยความหวังจากทางรัฐบาลให้เข้ามาช่วยเหลือแล้วก็จ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาวันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามข้อมูลข่าวสารแล้วก็อัปเดตประเด็นนี้ละค่ะเงินชาวนาได้เมื่อไหร่ได้อย่างไรได้วันไหนล่าสุดนายกสมาคมชาวนาจี้รัฐบาลนะคะจี้ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เร่งเปิดโครงการแจกเงินไร่ละ 1,000 บาทเพราะเป็นความหวังของพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศติดตามกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนหลายคนรอคอยติดตามเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนามาอย่างต่อเนื่องซึ่งถ้าหากใครที่ตามข่าวนะคะพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่มีการอนุมัติจ่ายเงินตั้งแต่ต้นนะคะคาดว่าเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาตอนนี้ณปัจจุบันนี้ไร่ละ 1,000 บาทในกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปังยังคงไม่ได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลือจากทางภาครัฐเลยล่าสุดคุณปราโมทเจริญศิลป์เปิดเผยข้อมูลข่าวสารล่าสุดค่ะคุณผู้ชม 5 กรกฎาคม 2568 นะคะ ถึงความคืบหน้าค่ะ ก็อยากจะมีโอกาสพูดคุยกับคุณอรรถกรศิริลัทธยากร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ โดยขอให้เร่งรัดค่ะ ให้ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนา 3 เรื่องด้วยกัน 1. ดำเนินการจ่ายเงินช่วยเหลือไร่ละ 1,000 บาท ไม่เกิน 25 ไร่ต่อครัวเรือนสำหรับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนไว้แล้วประมาณ 8.5 แสนครัวเรือน ซึ่งคาดว่าจะใช้งบประมาณตรงนี้ทั้งหมดอยู่ที่ 7,000 ล้านบาท ให้แล้วเสร็จภายในเดือนกรกฎาคมนี้ ซึ่งคุณอรรถกรนะคะก็รับว่าจะเร่งประชุมและก็พิจารณาในส่วนของการประชุมอนุกรรมการฝ่ายการผลิตนะคะ เพื่อเสนอให้ที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายและก็บริหารข้าวแห่งชาติหรือมนวข.ที่มีคุณพิชัยชุนหวิชระรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานในการประชุมก่อนที่จะเสนอในที่ประชุมครม.พิจารณาความเห็นชอบในลำดับต่อไปนั่นเองค่ะ ส่วนพี่น้องเกษตรกรชาวนานะคะ ก็ได้เรียกร้องค่ะผ่านในส่วนของนายกสมาคมชาวนา และก็เกษตรกรไทยนะคะ เพราะเป็นเรื่องที่ค้างคามานานมาก และจะได้รับสิทธิในการช่วยเหลือชดเชยข้าวเปลือกที่มีการตกลงกันไว้นะคะ เฉลี่ยตอนนี้นะคะไม่ถึง 6,000 บาทต่อตัน แล้วก็ต่ำกว่าทุนนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าตอนนี้กำลังซื้อไม่ดีแล้วก็การส่งออกเนี่ยน้อยมาก ซึ่งโรงงานแล้วก็ผู้ส่งออกนะคะ ซื้อน้อยลงค่ะ แม้ว่าบางพื้นที่นะคะ ราคาข้าวยังเริ่มขยับ แล้วก็ปิดด่านไทยกัมพูชาแล้ว ที่เคยลักลอบนำเข้ามานะคะทำได้ยากแต่ราคายังคงไม่ขึ้นเท่าที่ควรค่ะ ก็อยากจะบอกให้ในส่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนานะคะ อย่าทิ้งเกษตรกรชาวนา เพราะเป็นความหวังนะคะ แล้วก็เชื่อว่าจะได้รับความคืบหน้าเร็วๆนี้ และความคืบหน้าของไร่ละ 1,000 บาท น่าจะผ่านฉลุยค่ะ ซึ่งนายกสมาคมชาวนาคุณปราโมทเจริญศิลป์ก็ได้กล่าวไว้ค่ะ ซึ่งนอกจากนี้นะคะ คุณปราโมทเจริญศิลป์ก็ได้กล่าวต่อถึงประเด็นนะคะ ตนยังได้ตอกย้ำในการแก้ไขปัญหาระยะยาวให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนา ไม่ต้องเรียกร้องกันทุกๆปีในการช่วยเหลือนะคะ ก็คือการเร่งรัดพัฒนาเมล็ดพันธุ์ข้าวที่มีผลผลิตต่อไร่เนี่ยสูง และก็เป็นชนิดที่ตลาดโลกเนี่ยมีความต้องการ และทำให้พี่น้องเกษตรกรชาวนาปลูกข้าวได้ผลผลิตมาก แล้วก็สร้างความมั่นใจ ลดต้นทุนด้านการผลิตในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนา สร้างความน่าเชื่อถือค่ะ อาจจะลดพื้นที่ในการปลูกแล้วก็เสริมพืชอื่นเข้ามาแทนได้ หากพี่น้องเกษตรกรชาวนาได้รับการช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องจากทางภาครัฐนั่นเองค่ะ
ผมมาสานต่อสิ่งที่ท่านร้อยเอกธรรมนัสทำไว้ และสิ่งที่ท่านร้อยเอกธรรมนัสทำไว้เนี่ยก็ถูกส่งต่อไปยังท่านนฤมลภิญโญสินวัฒน์นะครับ ผมก็คงจะสานต่อเพราะจริงๆแล้วก็ได้ดูนโยบายที่ท่านเคยประกาศไว้ในงาน Ignite Thailand ช่วงสมัยท่านนายกเศรษฐานะครับเพราะว่า9ข้อนั้นก็ครอบคลุมหมดแล้วนะครับสิ่งที่เราจะทำก็คือว่าผมก็จะมีนโยบายส่วนตัวที่จะไปเน้นว่าใน9ข้อนั้นเราจะต้องทำอะไรก่อนอะไรหลังอะไรที่สามารถต้องทำทันทีอะไรที่เราจะต้องวางแผนระยะยาว
อย่างนี้เรื่องสปกเรื่องออกโฉนดอะไรนี้ก็คือทำไปหมดแล้ว
เดี๋ยวอันนั้นจะปรึกษาคุณพ่อ ซึ่งท่านก็เป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ท่านดูแลกำกับสปก.มาประมาณ9เดือน10เดือนที่ผ่านมาครับ
ผมว่าเดี๋ยวผมจะคุยกับทางกระทรวงเกษตรด้วยนัดหมายกับรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรก็มาคุยเพราะมันมีต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำใช่ไหม ต้นน้ำจะต้องยังไงอะไรเงี้ย เราเป็นท้ายน้ำที่ต้องเอาไปขายเนี่ยเพราะนั้นมันต้องไปด้วยกันทั้งระบบเพราะนั้นวันนี้ผมคิดว่า ต้องไม่มีพรมแดนในการทำงานของแต่ละกระทรวงต้องช่วยกันทั้งหมดอย่างพรุ่งนี้ผมก็จะไปดูเรื่องสินค้าที่มันตกเกษตรที่มันราคามันต่ำนิดนึงแล้วไปแก้ปัญหา
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากนะคะ คลิปนี้นันลาไปก่อน พี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปัง เรายังคงต้องรอคอยติดตามกันอย่างต่อเนื่องค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนจริงๆนะคะ สวัสดีค่ะ